น้ำที่ไหลมาจากตีนภูเขียวนี่ อ๋ออุบัติเหตุพี่น้องบริทายเบิ่งนี่เบรกจนคดนี่
ลมหนาวมาแล้วบ่ฮู้ว่าอ้ายอยู่ไส อ้ายเป็นจั่งใด
สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนาโดน เมืองท่าแขกแขวง Khammouan เนาะคลิปนี้สิพาพี่น้องเฮามาเลาะมาเที่ยวชนบทลาว สิเข้าไปทางบ้านกุงสี น่าจะขึ้นกับบ้านนาโดนบ่กุงสีนี่เป็นอีกคุ้มหนึ่งเนาะ ไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ธรรมชาติพี่น้อง สิไปเบิ่งสายภูเขียว สายภูเขียวเป็นสายภูที่สวยสดงดงามยาวเหยียดเนาะ เข้าไปทางหน้านี่จะสามารถแนมเห็นวิว ภูเขาเนี่ยอย่างสวยงามเลยพี่น้อง โดยเฉพาะยามเช้าเนาะ มาเบิ่งตะเวนขึ้น แต่ว่าตอนนี้บ่าวสอนมาตอนแลง บ่ได้เห็นตะเวนขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นมาถึงโน้นแล้วก็สามารถแนมเห็นวิวภูเขานี่ป๊าดพี่น้องเลย สวยงามอลังการนะ นี่ข้างหน้า เป็นวิวสายภูเขียว งามเท่าใด มีบ้านกุงสีบ้านลึกลับอยู่ในเมืองท่าแขก แล้วก็บ้านเชียงลง อยู่ทางลุ่มเนาะ อยู่สายภูเขียวพี่น้องเลย บ้านนี้เป็นบ้านที่เขาเจ้าแยกออกจากบ้านนาโดนเนาะมาอยู่ตาม ให้ตามสวนตามหัวตามนั้นก็เลยเป็นอีกบ้านหนึ่งเนาะ อ๋อตัววิวงามขนาดพี่น้องเลยสายภูเขียว สวยงามอลังการ บ้านนี้ เป็นบ้านน้อยๆบ่หลายหลังคาเฮือน ประมาณสามสามสิบหลังคาเฮือนนี่แหละ แต่ว่าวิวทิวทัศน์ธรรมชาตินี่สวยงามพี่น้อง สายภูเขียวตอนนี้ก็เป็นตอนแรงละพี่น้อง บ้านกุงสีเมืองท่าแขก โอ้เป็นบ้านหนึ่งเนาะบ่ได้ขึ้นกับนาโดนเด้อขอโทษขออภัยไปซื้อแม่นไป หัวไปสวนเขาเจ้าเนาะ ไปสวนยางพาราไปให้ไปนา นี่เป็นทางเข้าไปบ้านกุงสี แล้วก็ลงไป แล้วก็ไปซอดใส่บ้านเชียงลง เชียงลงนี่ก็เป็นบ้านลึกลับอีกบ้านหนึ่ง อยู่ในเมืองท่าแขกพี่น้อง หลายคนก็บ่รู้จักเนาะ คันบ่คำคันบ่เป็นตาย้านบ่าวสอนสิไปทางบ้านเชียงลง มันเป็นตาย้านก็กลับทางเก่าพี่น้อง โอ้ทางสั้นเนาะ เขาเจ้าปูคอนกรีตให้นี่ใจกลางบ้านเพิ่นเนาะ ไปยี่สาวถามแน่ไปบ้านเชียงลงไปได้แล้วบ่
ไปได้แล้วเดี๋ยวเขาเจ้าก็มาละ
ได้แล้วเนาะโอ้โดยโดยอย่าว่าทางยาก บ่มีโจรติ <laughs> ยานได้ ไปได้เนาะ โดยโดยขอบใจขอบใจ ไปได้พี่น้องไปบ้านเชียงลง ทางคือสิยากแน่จักหน่อยหนึง แต่ว่าทางหน้านี่มีวิว ผาหินปูนสวยงามเลย ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงย่างแล้วพี่น้องเลย ฤดูหนาวนี่ค่ำไว ตะเวนสิตกดินแล้ว แล้วทางนี้เป็นบ้านอันนั้น บ่แม่นเป็นบ้านเป็นโรงเรียนประถมพี่น้อง โรงเรียนประถมบ้านกุงสี ไปเบิ่งเนาะคันไปได้ก็ไปคันไปบ่ได้ก็บ่ไป ปึ๊บ เอาสิเป็นทางรถไถพี่น้องเอ้ยเป็นทางไปหัวไปสวนของพี่น้องชาวบ้าน มีสายห้วยพี่น้องอันนี้แหละห้วยเชียงลง น้ำที่ไหลมาจากอ่าภูเขียว น้ำที่ไหลมาจากตีนภูเขียวนี่ โอ้น้ำใสสะอาดเนาะไป อู้ น้ำบ่เลิกปานใดพี่น้องโอ้โห โอ้เกือบบ่รอด น้ำท่วมทอมัน มาฮอดนี่ก็สิมีแต่หัวในสวนของพี่น้องชาวบ้านล่ะ บ่เป็นตาย้านพี่น้อง จากนี้ไปก็บ่ได้ไกล ประมาณสองกิโลเมตรนี่บ่ เป็นทางไปตามป่าตามดงเนาะ แต่กลับไปได้พี่น้องยามฝนนี่ไปบ่ได้ไปได้เฉพาะยามแล้ง ยามฝนนี่น้ำท่วมเป็นขี้ตมหมดแถวเนี่ย มาผจญภัยมานี่พี่น้อง อ่า เป็นทางรถไถแต่ว่ารถจักรก็ไปได้ โอ้ เป็นป่า โอ้ เรียบร้อย <laughs> ฮอดบ้านเชียงลงแล้วพี่น้อง บางทีนี่บ่าวสอนเกิดอุบัติเหตุอ่ะ อันเบรกไปเหยียบใส่ไม้ แล้วมันมาคัดใส่เบรก รถเกือบล้ม เบรกเบรกเบรกก็คดตอนนี้อันตรายพี่น้องเลย ขาถ่ายคลิป บ้านเชียงลง ครั้งที่สองเนาะที่บ่าวสอนมาบ้านนี้ เป็นบ้านน้อยๆพี่น้องบ้านบ่ใหญ่เพราะบ้านใด น่าจะบ่ฮอดห้าสิบหลังคาเรือน เป็นบ้านที่พี่น้องเพิ่นนับถือศาสนาคริสต์เนาะ มีโบสถ์ ตะเวนก็ใกล้สิตกดินแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นโบสถ์ประจำบ้านเพิ่นเนาะ โบสถ์หรือว่าวัด ก็เป็นวัดของ ศาสนาคริสต์ ป้าทองงัวลายอะ เสียงลง งัวหลายพี่น้องเอ้ยงัวหาก็มาแต่คอกมาแต่ทงไร่ทงนา ข้างหน้าก็มีครัวพี่น้องครัวข้ามน้ำเสียงลงบอนที่บ่าวสอน ข้ามอยู่บ้านกุงสีหั่นละ น้ำไหลลงมาทางลุ่มพี่ สายน้ำนี้จะไหลลงสู่น้ำโดน น้ำโดนลงสู่น้ำของ น้ำของลงสู่ทะเลเนาะ มีขัวแล้วก็มีทางเว้น ยามน้ำไหลเขาก็สิลงอาสิ ไปขัวเนาะ ยามแล้งก็ลงทางเว้นพี่น้องขัวป้อสูงขนาดประมาณ สี่ห้า เมตร บ่มีฮาว นี่คือน้ำเสียงลงห้วยเสียงลงพี่น้อง น้ำแล้งไงน้ำแห้ง จากก็น่าจะไปได้อยู่ อุบัติเหตุพี่น้องบริทายเบิ่งนี่เบรกจนคดนี่ ก็ปกติมันจะอยู่พี่เนาะ โอ้ อันตรายพี่น้อง อันนั้นบ่แม่นเหยียบไม้เนาะ จากนี่มันต่ำใส่ต่อไม้ ไม้กระเด็นขึ้นมาเทิงเลย มางัดใส่จนเพเลย โอ้ขัวพี่น้อง เป็นตาย้านนะขัวเนี่ย <laughs> ยามฝนน้ำสิหลายเชียงลงเลย รถจักรน่าจะไปได้อยู่ โอ้เกือบรถเพพี่น้องเลย โอ้ขี้ทรายหลายเนาะ ไปได้อยู่บ่เนี่ย ควันรถจนดำพี่น้อง รถก็ขาดอ่อนมาละโอ้ย หาเงินแปลงรถก่อนบ้านเนี่ย ไปแปลงเบรกพี่น้อง เบรกเกือบหัก ตาถ่ายคลิป บ่ได้ระวัง ไปเทิงเนี่ยก็สิมีภูเนาะ ภูสั้นนี่หลีละ แต่ว่าเขาเจ้าเอาปูคอนกรีตให้แล้ว ยามฝนนี่มื่น เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง สั้นเอาแท้เอาว่าละ โอ้สมกับมาประจนภัยเลยพี่น้องเอ้ย เกิดอุบัติเหตุ ใครได้โบเจ็บ คันเบาสอนบครึ่งไว้นี่ ล้มรถล้มแน่นอนเนาะ หัวสิโดนไปทางหน้า หัวสินอก ใครแต่มีสติพี่น้องเอ้ย โอ้ พอทางขึ้นภูแล้วพี่น้อง ต้องได้ใส่เลขหนึ่งขึ้น อาจจะเขาเจ้าปูคอนกรีตเรียบร้อย โอ้สั้นขนาด อันนี้ยังบ่สั้นทางหน้าเพิ่นยังสั้นนะ นี่บอนสั้นแท้นะอันตราย บอนนี้สั้นแห้งพี่น้อง อ๋อ ลองเบิ่งพี่น้องสิขึ้นได้บ่ ขออนุญาตปิด กล้องไว้ก่อนอันตรายพี่น้องเพราะว่ามันสั้นแห้งไง ต้องได้ขึ้นมาได้แล้วพี่น้องเพราะควันรถจนดำ เกือบบ่รอดเพราะว่าคาดมันอ่อนเลยวิวแบบนี้พี่น้องเอ้ย วิวภูเขียวป๊อตัวอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย บ่อนนี้แห่งงามกว่าบ้านกุงสีอีก วิวภูเขียว ยาวเหยียดไปจนฮอดพุ่นบ้านอัน บ้านเสียงซ้อนเนาะ บ้านที่บ่าวสอนพาพี่น้องไปเที่ยวเมื่อนั้น ยาวเหยียดมาฮอดแถวกับบ้านกระบูด ภูเขียว ยามลงก็ได้ใส่เลขหนึ่งลงพี่น้อง ถือว่าสั้นนี่หรือเพราะ รถบ่แห้งเนี่ยขึ้นบ่ได้ รถไถนาเนี่ยน่าจะขึ้นบ่ได้รถไถนาเนี่ย รถวิโก้รถอีสังก็น่าจะบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีโฟร์วินเนี่ยสั้นอีหลี แต่ว่าวิวนี่ อลังการหลักล้านพี่น้องเอ้ย งาม ออกไปยังก็สิไปซอดทางใหญ่ เส้นทางไปบ้านถ้ำบ้านตาล หรือว่าเข้าไปทางหน้าบวบ โอ้ย ตามอีกแล้วพี่น้อง เบรกมันตามที่นี่ละ โอ้ขับรถบ่ระมัดระวังอันตราย ไปสวนทางใหญ่แล้วพี่น้อง ไปทางใหญ่เข้ามาหาบ้านเนี่ยก็ประมาณ สามกิโลเมตรนี่แหละ มากลางคืนผู้เดียวนะบุกล้ามาแล้วพี่น้องเลยมันเปรี้ยว มาได้เฉพาะกลางเว้นสอดทางใหญ่แล้วพี่น้อง เลี้ยวขวามันไปทางบ้านถ้ำ บ้านตาล ตะเวนสิตกดินละ ทำไวขนาดเลย อ้าวพี่น้องเลย ผจญภัยอีหลีมื้อนี้พี่น้องเกือบบ่รอดเนาะ โอ้โห บ่เคยเจอแบบนี้จะเกือบอ่ะ มื้อนี้ถือว่านักพี่น้องก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศชนบทลาวเนาะบ้านลึกลับในเมืองท่าแขกพี่น้อง มาวันนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องเอ้ย สบายดี